เป็นร้านราเมงราคาเข้าถึงง่ายมาก ตอบโจทย์เรื่องราคาเส้นดีรสชาติแบบผมว่าเข้าถึงคนได้ง่ายนะ ลักษณะจะเป็นราเมงแบบเส้นไม่ได้ใหญ่นะฮะเส้นเล็กๆน่ากินมาก อือหืออร่อยเส้นเขาแบบเหนียวนุ่ม ผมชอบราเมนที่ลักษณะที่เป็นเส้นประมาณนี้มากกว่า เพราะว่ามันกินง่าย ดูความหนาของหมู โอ้โหน่ากินมากนะ อือหือ ผมก็มีความสุขนะที่กินให้คนได้ดูครับ สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้พามาร้าน eibisu ครับเขาบอกว่าเป็นร้านราเมงราคาเข้าถึงง่ายมากที่สำคัญเนี่ยผมเคยแอบมากินร้านนี้สี่ครั้งก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็อยู่แถวออฟฟิศผมด้วยนะตอนนี้เขามีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ สาขามั้งแต่ที่ผมอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับคือสาขานวลจันทร์ในปั๊มบางจากครับร้านนี้คือตอบโจทย์เรื่องราคาเส้นดีรสชาติแบบผมว่าเข้าถึงคนได้ง่ายนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ลองแล้วนะในแต่ละสาขาแต่ว่าถ้าเคยอยากใครอยากมาเจอผมมาเจอที่สาขานี้ได้นะผมมากินบ่อยมากเข้ามาบรรยากาศร้านก็แบบเหมือนญี่ปุ่นนะบรรยากาศคือเหมือนเรามานั่งกินร้านราเมงในญี่ปุ่นเลยนะราคาเขาเข้าถึงคนมากๆซารุราเมงหกสิบแปดบาท ราคาดีไหมราคาดีมากๆแล้วก็ราเมงจริงชามไม่ถึงร้อยเลยนะอ่าน้ำเต้าหู้มาทำราเมงมีการ add on ของมีการ add on เส้นราเมงเขามาจากอะไรครับโอกะอะไรนะฮะ อ่าพวก ฟุกุโอกะเออแล้วก็มี special menu ด้วยอันเนี้ยผมตั้งใจจะมากินอันนี้ข้าวหน้าปลาไหลอะไรเขาก็มีนะข้าวแกงกะหรี่อะไรก็มีทงคัตสึราเมงแล้วก็เป็นชิโอะราเมงครับแล้วก็ต่อด้วยซารุราเมงครับผมกุ้งเทมปุระครับเกี๊ยวซ่าเมนไทโกะชีสน่ากินมากเมนูนี้ผมสั่งกินบ่อยมากมาที่นี่นะอันนี้เป็นข้าวแบบหมูสามชั้นน่ากินมากแล้วเขามีไข่แดงแบบไข่แดงดองด้วยเอานี้ด้วยก็ได้ครับเอามาลองก่อนเนาะ ร้านนี้ข้อดีอย่างนะสำหรับตัวผมที่ผมเจอนะคือทำเร็วถึงคนเขาจะเยอะแต่เขามีการจัดการที่ดีอยู่นะแล้วผมเลือกเวลาที่คนเขาน้อยที่สุดแล้วนะที่ผมจะมาถ่ายอ่ะปกติเนี่ยโต๊ะเต็มหมดเลยนะ อันนี้เป็นชิโอะป่ะครับ
อันนี้เป็นชิโอะราเมน
นี่เป็นซุปเกลือครับน่ากินมากครับอันนี้เป็น
ซุปกระดูกหมู
ซุปกระดูกหมูครับ นี่ต้องอย่างนี้แล้วก็ลองกิน แต่บางคนเนี่ยเขาจะเอาน้ำมันงาพริกเผาเนี่ยใส่ไปด้วยเพื่อความหอมนะกินเปล่าๆแล้วผมว่าก็ work มากๆแล้วนะชิมน้ำซุปเกลือชิโอะนะ นี่ครับ โอ้ยอันนี้กินแล้วสดชื่นมากบอสมันมีความเค็มนะความหอมมันรู้สึกเหมือนกินอะไรน้ำใสแต่มีความสดชื่นอยู่ผมชอบนะลักษณะจะเป็นราเมงแบบเส้นไม่ได้ใหญ่นะฮะเส้นเล็กๆน่ากินมาก อือหืออร่อยเส้นเขาแบบเหนียวนุ่มผมชอบราเมนที่ลักษณะที่เป็นเส้นประมาณนี้มากกว่าเพราะว่ามันกินง่าย อือหือ กินก่อนมาถ่ายเทปสี่ครั้งแล้วก็มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าความนิ่งความมาตรฐานที่เขาคิดสูตรมาที่มันมันลงตัวอยู่แล้วแล้วก็แบบไม่ได้แกว่งนะมากินทุกครั้งก็ก็เหมือนกันทุกครั้ง อืมผมว่าตอบโจทย์รสชาติแบบดีราคาดีนะ
ก็ส่วนใหญ่เขาชอบเปิดในปั๊มอ่ะมันจอดง่ายอ่ะสะดวก
บางคนชอบคิดว่าราเมงราคาจะต้องแพงไม่ไม่แพงนะครับ
จะเอามาถ่ายนะ
อันนี้น่ากินมากครับเป็นข้าวหมูสามชั้นกับไข่แดงเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผมมองว่าจริงๆถ้าคนกินจานเดียวแล้วอิ่มใช่ป่ะก็มากินหลายๆครั้งได้เพราะว่าน้ำซุปเขาเอ๊ะผมพยายามกินให้ครบทุกเมนูนะ พี่ชิโอะก็อร่อยอ่ะบอสคนที่ชอบน้ำซุปเพนๆแบบน้ำใสอะไรเงี้ยครับมีความหอมเกลืออันนี้ก็ดีครับ อันนี้สิน่ากินมากหมูสามชั้นครับดูความหนาของหมู โอ้โหน่ากินมากนะเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดผมว่ากินแบบนี้คืออร่อยถ้าส่วนตัวผมนะแล้วเอาไข่แดงอะครับนี่นี่ใส่แบบนี้นี่เมนูเนี้ยผมแนะนำมาทุกครั้งผมกินทุกครั้งเลยนะครับ อือหือ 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 แต่ว่ามันไม่ได้เลี่ยนนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดตัดด้วยเนี่ยมันทำให้ทานง่ายมากเมนูนี้ข้าวเขาให้เยอะนะแต่รู้สึกว่ากินลื่นแบบสามสี่คำหมดเลย มาแล้วครับซารุผมเป็นคนไม่ได้ใส่วาซาบิในซารุเท่าไหร่นะนิดเดียวไม่งั้นมันจะฉุนจมูกมากนะครับนิดเดียวพอ นี่ครับ ผมก็มีความสุขนะที่กินให้คนได้ดูครับ ผมว่าคนที่ชอบกินหมี่เย็นน่ะกินแล้วเป็นเมนูที่กินแล้วสดชื่นมากๆนะผมว่าการกินซารุราเมงเนี่ยเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากๆนะครับ โอ้ย
ตัวใหญ่ๆเอาไปเลย
อืม ที่เนี่ยดีอย่างนะเราสามารถ add on topping เพิ่มได้อย่างผมเป็นคนกินเส้นเยอะผมก็จะสั่ง add แบบเพิ่มเส้นไปเลยหรือว่าบางคนเนี่ยอย่างเจนเนี่ยเจนจะเป็นคนชอบกินเมนูนี้มากเจนเป็นคนชอบกินทันทันราเมง แต่เจนก็จะเอาแบบหมูทันทันเพิ่มเพราะทันทันเนี่ยมันจะมีความเผ็ดของหมูอยู่แล้วกินแล้วรสชาติมันจะแบบเค็มๆเผ็ดๆอร่อยดีนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมผมมาแล้วผมสั่งกินบ่อยมากคือเป็นเกี๊ยวซ่าไข่ปลาเมนไทโกะชีสครับตัวนี้เห็นไหมตัวนี้คือสุดยอดผมอยากจะบอกว่าแบบ ผมชอบมากๆนะอันนี้มาผมแนะนำให้สั่งนะตัวตัวผมนะนี่ตัวนี้เมนไทโกะชีส อือหือ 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 อืม อือหือ อือหือ ขออนุญาตใช้มือนะครับมาดูครับ อือหื
ของโปรดบุ๋มมาแล้วเนี่ย
อ ไม่ได้อมน้ำมันด้วยกินง่ายๆอ่ะ อือหือ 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 อันนี้หม่าล่าล้วนกับทงคัตสึหม่าล่ามันจะมีความหอมมันกว่าแน่ๆหม่าล่าเนี่ยมีความเข้มข้นกว่าแต่ว่าอันนี้มันจะมีเบสของทงคัตสึไปอยู่ด้วยอ่านัวๆนิดนึงหุ้ยแต่น่ากินนะหอม หอมมากเห็นปะลักษณะเด่นของเส้นเขาคือดีจริงๆนะ เฮ้ยหม่าล่าเขาหอมนะผมว่าถ้าใครที่ชอบกินหม่าล่ามากินได้นะผมว่าตอบโจทย์อยู่นะ
ทาโคมิคารามิโซะ
อืม
เป็นซุปเต้าเจี้ยวแบบเผ็ด เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นแบบเผ็ด
ซุปเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นแบบเผ็ดน่าสนใจขอบคุณครับผมทงคัตสึเบสของเขามันจะมีความความนัวความเค็มความมันอร่อยอยู่ครับ แต่ทุกชามเขาก็จะให้ไข่มาด้วยนะทุกชามแบบ เขาไม่ได้ให้น้อยนะครับอันนี้เป็นหม่าล่าแบบดั้งเดิม original แบบ เขาบอกว่ารสจัดจ้าน ตอบโจทย์ราคาคุณภาพบรรยากาศความสะอาดเอาที่ผมเห็นนะครับผมว่าคุ้มค่าไปครับหมดแล้ว ขอลองชิมนะซุปเต้าเจี้ยวแบบเผ็ด โหอร่อยด้วยเหอะ โห แล้วหมูสามชั้นพวกนี้พอ burn ไฟมันจะยิ่งหอมมากๆนะครับราเมงน้ำเต้าหู้ครับแล้วก็เกี๊ยวซ่าเมนไทโกะแล้วก็เอบิ อื้อหือ อื้อหือจริงๆน้ำมันก็มีความลักษณะคล้ายกับทงคตสึเหมือนกันเนาะ มันจะมีความหอมๆมันๆนะครับเฮ้ย
อร่อยน้ำเต้าหู้อ่ะ
อืม พอเป็นครัวเปิดแล้วมันจะมีกลิ่นแบบ เออบรรยากาศได้ ลองกินคู่กับเส้นไปเลยนี่ครับ ข้างในมันจะเป็นไส้แบบกุ้งครับอืมอร่อยแป้งมันจะบางๆกับกรอบที่จริงมันเป็นกุ้งบดมาเลยเว้ยแต่ว่าตัวแป้งตรงนี้มันจะกรอบและบางเราทอดไปมันจะแบบอร่อยมากนี่
ต้อง
อืม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแต่ผมรู้สึกว่าผมนั่งกินแล้วผมนั่งกินได้เรื่อยๆแต่มันกินแล้วมันไม่ค่อยอิ่มมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่เยอะนะเยอะนะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะราเมงผมเป็นคนที่ผมชอบกินราเมงด้วยแหละมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมกินได้เรื่อยๆอืม
หลากหลายด้วย เป็นราเมงที่แบบมีหลายน้ำ ของหวานก็มี
การกินเป็นสิ่งที่ดีหาของกินอร่อยๆเป็นสิ่งที่ดีแต่ขอฝากผลิตภัณฑ์ของตัวเองสักนิดนึงหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับเบฟิต้าเนี่ยครบรอบสองปีแล้วตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันนะครับคือนี่เลยครับตัวนี้คือตัวแรกของเราเบฟิต้าเจลลี่ครับช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ออกมาคือเบฟิต้าเอ็นครับช่วยในเรื่องการกินครับตัวที่สามเพิ่งออกมาตัวนี้คือบีฟิตครับเป็นโปรตีนเจลลี่พืชนะครับใครต้องการเพิ่มโปรตีนเหมาะมากๆครับและตัวที่เพิ่งออกล่าสุดคือตัวนี้เลยครับเบฟิต้าเจลลี่พลัสครับใครที่กินอาหารรสจัดนะครับรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มแบบที่มีโซเดียมเยอะอันนี้ช่วยขับโซเดียมได้แล้วก็ลดบวมได้นะครับผมและที่สำคัญตัวนี้ช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วยนะแต่ถ้าอยากขับถ่ายจ๋าๆตัวแรกทั้งหมดเนี่ยช่วยทำให้สุขภาพเราดีแน่นอนนะฝากด้วยเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้แล้วกันนะครับเบฟิต้าของผมนะครับมีผลิตภัณฑ์สี่ตัวแล้วนะครับผมฝากทุกๆตัวด้วยรับรองว่าสุขภาพคุณดีทุกๆตัวแน่นอนถ้าคุณใช้ถูกวิธีและหมั่นออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะครับฝากหน่อยนะครับนี่เลย
เค็มๆนัวๆดิ
มันหอมไข่ปลาเมนไทโกะ ใครอยากมาร้าน eibisu นะครับเอาสาขาที่ผมอยู่แล้วกันสาขานวลจันทร์นะครับตรงข้ามธนาคารกสิกรในปั๊มบางจากนะสาขาเนี้ยเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มทุกวันแต่ได้ได้ยินว่าสาขาอื่นบางทีปิด สามทุ่มเขาเรียกว่าด้วยความที่ชิลของสาขานี้และบรรยากาศน่านั่งมากครับแล้วก็อาหารเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกเมนูไหนนะครับเลือกตามความใจชอบได้เลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยบอกเลยครับเรื่องราคาคุ้มค่าปริมาณดีแล้วก็ตัวเลือกเยอะสถานที่สะอาดสะอ้านนะครับผมไงก็อยากให้แวะมาลองดูแล้วกันนะหรือว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาอยู่แล้วนะครับที่เคยไปกินแล้วคอมเมนต์มาบอกผมได้นะคุณไปเคยกินสาขาไหนก็แล้วแต่หรือว่าเคยมากินสาขานวลจันทร์ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณชอบกินเมนูไหนคุณก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยอยากให้ร้านราเมงดีๆแบบนี้นะครับตอบโจทย์เรื่องราคาคุณภาพนะครับความสะอาดสะอ้านอยากให้แวะมานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พีทอีทแหลกในทุกๆช่องทางด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม